สวัสดีจ้า วันนี้ ampai พาคุณมาเที่ยวจังหวัดอยุธยานะคะ จะพาไปชมห้องน้ำที่สะอาดที่สุดเลยค่ะ สุดยอดของห้องน้ำเลยค่ะ ที่วัดท่าการองนะคะ ห้องน้ำที่วัดท่าการองค่ะ เคยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะที่ผ่านมาค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังสวยและสะอาดเหมือนเดิมนะคะ เข้าห้องน้ำเสร็จด้านนอกหรือจุดบริการหรือจุดชมวิว จุดเช็คอินหรือว่าถ่ายรูปกันได้เลย ด้านนอกสวยๆเลยนะคะ เชิญได้เลยจ้า ที่วัดท่าการองอย่าลืมนะจ๊ะ มาทำบุญเสร็จมาเข้าห้องน้ำเสร็จ ก็เดินชมตลาดน้ำวัดท่าการองได้อีกนะคะ อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวมาชมกันได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ วัดท่าการองจังหวัดอยุธยานะคะ เชิญเลยเจ้าค่ะ
ตาก็ไม่ค่อย
สวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย
อ๋ออัดแม่
ห้องน้ำสวยไหมคะแม่
สวยไหมลูกโอ้โหอัดแม่
สวยสุดยอดเลยใช่ไหม เออ มีแอร์ด้วยนะ
โอ้โห
แต่ว่า
โอ้นะแม่โถเอ้ยลูก
เออเอาดูดิสิสวยไหมแม่ สวยไหม
สวยลูก
สวยมากเลยค่ะ เนี่ยพาชมตอนนี้มี มีนักท่องเที่ยวมาเดินนะคะ มาเข้าห้องน้ำเรา
อ๋อ แม่
ห้องน้ำสะอาดสวยงามใช่ไหมแม่ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ
ถ่ายวิดีโอ จ้ะ
จ้า นี่เด็กๆ เด็กๆก็มาชม มาชมบริเวณห้องน้ำจะสวยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่จ้ะ เออ เด็กๆชอบ มีลิเกด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อืม มีปลาด้วยใช่ไหมลูก
โอ้
มีปลาด้วย
อ่ะ
ไม่เหงานะคะ เข้าห้องน้ำตรงนี้ไม่เหงาค่ะ
โอ้โหแม่เพิ่งเคยมา
นี่แม่แม่ชมสวัสดีค่ะ
มือจับมือ
คุณแม่ขาสวัสดีค่ะ
โอ
จับมือจับ
้ แม่เคย
เออ
มือ
มาเพิ่งจะมาดู
จับมือ
เออ
ช่วยกอด
จับ
จ้า
น้อย
มือ
โอ
โอ้
้
มาเร็ว
ย
เพิ่งจะมาอยู่เมืองการอยู่การจ้ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวอยู่เมืองการเหรอคะ
เออ
โอ
โอ้เขาถ่ายเขาอัดวิดีโอไม่ไว้
้ จ้า โอเค
ใช่ อ๋อ
จ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ มาแต่เช้าเลยมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
การค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โอ้ ได้อัดคู่คู่กับพระเอกนี่เปล่าเนี่ย
มาเที่ยววัดท่ากะลองมาเข้าห้องน้ำติดใจ เจอ ampai ก็จัดเลยค่ะ เจอ ampai จัดเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องๆเขาก็มาเสริมสวยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกจากห้องน้ำแล้วมาเสริมสวยอยู่ตรงนี้สวัสดีนะคะ เที่ยวให้สนุกนะคะลูก เดินไปเที่ยวชมกราบหลวงพ่อยิ้มด้านบนนะคะ หลวงพ่อยิ้มอยู่ด้านบนนะคะ เนี่ยเดินตรงไปนี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เดินไปเที่ยวตลาดน้ำได้นะคะ ตลาดน้ำจะอยู่ข้างล่างเลยจ้ะ เชิญเลยค่ะ